สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada พากินเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินขนมสมัยวัยเด็กอีกแล้วจ้า ชื่อว่าขนมถังแตก เพื่อนๆเคยกินอยู่บ่จ้า เอ่อ มีหลายไส้เด้อจ้า เอ๊ะ สมัยตอนเด็กน้อยอะสิมีไส้เดียวเท่าที่จำได้ เป็นงาดำแล้วก็ข้าว เอ่อ ใส่บักพร้าวเนาะจ้า แล้วก็ใส่งาดำน้ำตาล แต่ยุคสมัยปัจจุบันเพิ่นแบบมีการพัฒนาปรับปรุงสูตรเนาะ ใส่ไส้แบบว่าฝอยทองอะ นี่ฝอยทอง ฝอยทองใบเตย นี่สีงามงามจ้า มีฝอยทอง แล้วก็ลูกเกด ข้าวโพด นี่ เดี๋ยวเด้อ อยากโชว์ไส้จ้า ข้างในนี่สิแบบบีบวิปครีมใส่ก่อนแล้วจั่งโรยหน้าไส้จ้า นี่ มาจ้า เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งแต่ละไส้ ไส้ละคำเนาะว่ามันเป็นจั่งใด เอาข้าวโพดก่อนเนาะจ้า ข้าวโพด อืม แซ่บวิปครีมจ้ะ เข้ากัน ลูกเกดจ้า อืม อืม วิปครีมแซ่บแซ่บจ้า ฟินเข้ากับทุกไส้เลยอ่ะ เป็นข้าวโพดเหี่ยเก็บก่อนนะจ้ะ ฝอยทองใบเตย เข้ากับสีเสื้อเลยจ้ะ หอมอ่ะ อื้อหือ แซ่บมาก โอ๊ย แซ่บทุกไส้เลยจ้ะ โอ๊ย เดี๋ยวด้วยจ้ะ แต่ข้าวโพดนี่สิใส่ไส้บ่คือหมู่เดะจ้ะ สิเป็นน้ำตาลโรยแบบเป็นงาเป็นขาวขาว ไส้นี่คล้ายๆไส้ original กินตั้งแต่ตอนเด็กน้อยจ้ะ อืม แซ่บคนละแบบ ใส่มันเหี่ยเสียดายเก็บกินดอก ใส่สุดท้ายฝอยทอง อืม อืมฝอยทอง ข้างในเป็นวิปครีมแล้วก็โรยฝอยทอง อื้อหือ เลิศอะจ้ะ พัฒนาปรับปรุงสูตรได้แซ่บเนาะจ้ะยุคสมัยใหม่ แซ่บอะกินวิปครีมเด็ดนะเนี่ย อืม <laughs> แซ่บทุกไส้เลยจ้ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นก็อย่าลืมซื้อมากินอีกนะจ้ะ เอาละจ้าคลิปนี้ไว้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินอิหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรค่ะ